สุดช้ำใจ ภรรยาหลวงโผล่กลางงานหมั้น เรือนหอจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญ ตกเป็นบ้านน้อย ถูกหนุ่มแขกเปย์หนัก ยกเซเว่นให้ นักร้องลิเกตัวแม่จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญ ที่มีแรงดึงดูดคนมีภรรยาแล้วหนักมาก ประสบการณ์ความรักครั้งเก่า เจอผู้ชายมีตำหนิพัวพัน เศร้าหนักถึงขั้นเป็นหม้ายขันหมาก ตอนนั้นเรียกว่าคนรักได้เลย มีคนแบบว่าชอบเรามากๆเลย ถึงขั้นไปซื้อของมาหมั้นจิ้งหรีดแล้ว แต่พอไปซื้อของมาปั๊บ เหมือนว่าเดือนหน้าจะหมั้นกัน แต่ก่อนที่จะหมั้น ภรรยาเขาก็มาเลยจ้า มีภรรยาแล้ว คือเราโดนหลายรูปแบบมากเลย ส่วนใหญ่คือมีเงิน รูปร่างดีทุกอย่างดีหมด แต่มีภรรยาแล้วหมด ส่วนใหญ่คนมีครอบครัวแล้วที่มาชอบ เรามีเสน่ห์แบบนี้แหละ จริงๆก็ชอบแบบนี้แหละ แต่ว่าเขามีภรรยาแล้ว เลยไม่เอา ไม่ไหว แล้วบอกคนนะ มีตำแหน่งมียศ มีสีมาจีบเรา เราไม่รู้เลยเป็นปี เขามาจีบเราแต่ดันมีครอบครัวแล้ว เรายังคิดว่าเขามีภรรยาหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาสามารถมีหลายคน เพราะเขาเป็นอิสลาม เราก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเป็นคนที่สอง ก็ไม่เป็นไร สรุปแล้วภรรยาคนนั้นท้อง ไม่เอาอีกแล้ว ถ้าคนมีแต่แฟน หรือว่ามีภรรยาได้หลายคน เราโอเคนะ ถือว่าคุณเป็นอิสลาม แต่ถ้าเมียคุณท้อง บายจ้ะ ไม่เอา เรารู้สึกว่าเราเห็นใจในลูกผู้หญิงด้วยกัน ถ้าเกิดว่าแฟนเขารับเราได้ เรารักเขาทั้งคู่ เราสามารถปรองดองกันได้ แต่พอมีเด็ก เราเห็นแก่เด็ก ไม่เอา ไม่ได้ คุณจะมีแม่หลายคนไม่ได้ เรารู้สึกแบบนั้นนะ ถ้าถามว่าเสียใจ 100% ไหม ไม่ เราไม่ เพราะว่าเรารักเขาแค่ 50 เพราะว่าเขาดีกับพวกเรามาก ตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อไม่สบาย เขามาดูแลทุกอย่างเลย ส่วนเราแสดงลิเกใช่ไหม คือที่บ้านเขามาดูแลหมดเลย จนเราเห็นว่าเขาดูแลทุกอย่างแทนเราได้หมด แต่ถามว่ารักเขา 100% ไหม ก็ไม่ถึง เผื่อใจไว้ตลอด เพราะว่าเราเจอมาหลายแล้ว เจอแต่คนมีแฟน คนมีภรรยา เป็นคนระวังตัว และมีคนยื่นข้อเสนอให้เป็นเมียน้อยมูลค่าสูงมาก ตาวาวได้อยู่ แต่ว่าหลายปีแล้วนะ ตอนนั้นเซเว่นกำลังบูมบูม เขาเสนอว่าให้เซเว่น1สาขาให้เราเป็นเจ้าของไง และก็ให้บ้าน1หลัง10กว่าล้าน และก็ให้รถ1คัน ประมาณ 4-5 ล้าน ให้เยอะมาก แต่ว่าหนูไม่ชอบเขา เขาบอกเลยว่าให้หนูเป็นบ้านเล็ก เขาชอบหนูมาก แต่ว่าหนูไม่เอา ทำเองได้